อืม วันนี้เราก็จะมา อ่าหาปริพันธ์ของฟังก์ชันกันเนาะซึ่งปริพันธ์ของฟังก์ชันมันคือกระบวนการย้อนกลับของการ อ่าหาอนุพันธ์เนาะซึ่งก็คือการ diff นั่นแหละ ปริพันธ์ของฟังก์ชันก็คือการ integrate เป็นกระบวนการย้อนกลับเนาะ อ่ะถ้าเกิดเรารู้ว่าไอเรามี f diff x เนี่ยเป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสองใช่ไหม แสดงว่าก่อนหน้าที่มันจะ diff เนี่ยเราก็พอจะเดาได้ใช่ไหมว่ามันคือ x กำลังสาม เพราะว่า x กำลังสามเนี่ยเวลามัน diff แล้วมันจะกลายเป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสองเนาะ อืมนอกจาก x กำลังสามยังมีอะไรอีกบ้างที่สามารถ diff แล้วเป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสองก็จะมี x กำลังสามบวกสี่เพราะว่า diff แล้วเห็นปะ มันก็จะกลายเป็นบวกศูนย์เพราะว่า diff ค่าคงที่ค่าคงที่มันจะหายเนาะเพราะฉะนั้นอ่ะไม่ว่าจะเป็น x กำลังสามใดๆก็ตามที่ตามด้วยค่าคงที่เนาะ มันจะสามารถเป็น อ่าตัวตั้งต้นของตัว diff สาม เอ็กซ์ กำลังสองได้หมดเลย ฉะนั้นในการ integrate เนาะ เราจะเรียกไอ้ตัวที่อ่าเป็นตัวตั้งต้นก่อนการ diff เนี่ยเราเรียกมันว่าปฏิยานุพันธ์ของฟังก์ชันเนาะก็คือตัวก่อนหน้านั้นนั่นแหละซึ่งการหาปฏิยานุพันธ์ของฟังก์ชันเนาะเราต้องบวกค่า c เข้าไปตลอดเนื่องจากมันเป็นค่าคงที่ ที่ ให้เรา diff อะคือค่าคงที่มันจะหายเพราะฉะนั้นมันจะเป็นอะไรก็ได้เราเลยต้องบวกค่า c เข้าไปตลอด อันนี้คือปฏิยานุพันธ์ของฟังก์ชันเนาะ ซึ่ง วิธีการหาปฏิยานุพันธ์ของฟังก์ชันเราจะเรียกมันว่าวิธีการหาปริพันธ์ของฟังก์ชันหรือการ integrate ที่เราเรียกกันเนาะ ซึ่ง ลักษณะหน้าตาของการ integrate เนี่ยมันจะประกอบด้วยอ่าฝั่งนี้ไอ้ตัวนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้ อ่ะ ไอ้ตรงเนี้ยมันคือปฏิยานุพันธ์ของฟังก์ชันก็คือตัวที่เรา integrate ตัวที่เราเป็นผลของการ integrate เนาะอืม แล้วก็ไอ้สัญลักษณ์ตรงนี้เนาะเราเรียกว่าสัญลักษณ์ integral มันคือสัญลักษณ์การหาค่า integrate ส่วน fx ตัวที่โดน integrate เนี่ยเราเรียกมันว่าตัวปริพัฒน์หรือตัวที่โดน integrate dx ตรงนี้เราต้องใส่มาตลอดเนาะมันอยู่คู่กันกับตัวสัญลักษณ์ integral มันคือตัวที่บอกให้รู้ว่าไอ้การหาปริพันธ์ข้อนี้มันเทียบกับตัวแปรใดเช่น เราเป็น dx ก็คือเทียบตัวแปร x หมายความว่าเรามี x กำลังสามเราจะ integrate x ก็คือเราจะ integrate x กำลังสามถ้าเกิดเรา integrate t กำลังสี่มันก็เราต้องเป็น dt เราก็ต้องเทียบตัวแปร t อย่างนี้เนาะ หลักการ integrate เนาะก็ ที่ต้องจำหลักๆก็มีแค่สองอย่างเนาะก็คือ การ integrate แบบปกติเนาะ integrate จะไม่มีสูตรอะไรเยอะเนาะการ integrate จะมีแค่ integrate ที่อยู่ในรูปของ x กำลัง n เท่านั้น ซึ่งการ integrate x กำลัง n จะได้ เอาไอ้กำลังเนี่ยบวกหนึ่งจากนั้นแล้วก็หารด้วยเลขชี้กำลังแล้วก็บวกสี่อันนี้คือการ integrate แล้วก็อีกข้อนึงก็คือ integrate ค่าคงที่เนาะ เรามีค่าคงที่ใดๆก็ตาม integrate แล้วจะเปรียบเสมือนการเติม x ให้มัน แล้วก็บวก c แค่นี้เลย ส่วน integrate ผลบวกและผลต่างเนาะก็คือถ้าเรามีพจน์หลายพจน์บวกลบกันอยู่ เราสามารถ integrate ทีละตัวได้ เปรียบเสมือนการ diff ที่สามารถ diff ทีละตัวได้เนาะ ส่วนข้อนี้ก็ไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นเท่าไหร่เนาะ แล้วก็เรื่องนี้ก็ต้องใช้เรื่องเกี่ยวกับสมบัติเลขยกกำลังเข้ามาช่วยเนาะ ซึ่งสมบัติเลขยกกำลังก็ที่เราจะใช้ก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะ อืม ลองทำกันเลย อย่างเช่นข้อแรก เขาให้หาค่าของ integrate สาม เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ หก เอ็กซ์ บวก ห้า ฉะนั้นเรา integrate ก็คือเรา integrate ทีละตัวได้เลยเนาะ ฉะนั้นเริ่มจาก integrate สาม เอ็กซ์ กำลังสองก่อน ก็คือเอาเลขชี้กำลังบวกหนึ่ง แล้วก็หารด้วยตัวมันด้านล่าง ก็คือสองบวกหนึ่งก็คือสาม ลบ หก เอ็กซ์ x เดิมเป็นกำลังหนึ่ง เราก็บวกหนึ่งเข้าไป กลายเป็น x กำลังหนึ่งบวกหนึ่ง แล้วก็หารด้วยหนึ่งบวกหนึ่งก็คือสอง แล้วก็บวกห้า ห้าเป็นค่าคงที่ ก็ integrate ห้าก็ได้ ห้า เอ็กซ์ จากนั้นพอเรา integrate เสร็จแล้วก็บวกค่า c อ่ะ ทีนี้มันสามารถตัดทอนได้ เราก็ตัด อันนี้ตัดเหลือสาม ก็เป็น x กำลังสามลบ x เอ้ย ลบ สาม x กำลังสองบวก ห้า เอ็กซ์ บวก สี่ แค่นี้เสร็จแล้ว เนาะ อ่ะ อย่างข้อที่สอง เห็นได้ว่าเลข เอ่อ x ของเราเนี่ยมันยังเป็นตัวส่วนอยู่ ซึ่งเราไม่สามารถ integrate ตัวส่วนตัวเศษตัวส่วนได้เนาะ ฉะนั้นเราจะใช้สมบัติเลขยกกำลังในการนำ x ขึ้นมาอยู่ด้านบนเนาะ จากสมบัติเลขยกกำลังที่ว่า หนึ่ง ส่วน a กำลัง n จะเท่ากับ a กำลังลบ n ก็คือเราสามารถย้ายขึ้นมาด้านบนได้ แต่เลขชี้กำลังจะติดลบเนาะ ฉะนั้นเราจัดรูปก่อน เรายังไม่ได้ integrate เนาะ เราเขียนสัญลักษณ์เข้าไว้เหมือนเดิม ก็เป็น สอง เอ็กซ์ กำลังลบสาม ลบ สี่ เอ็กซ์ กำลังห้า บวก อันนี้ก็เป็น สาม เอ็กซ์ กำลังลบสองเนาะ ส่วนสองก็ยังอยู่ด้านล่างเหมือนเดิม แล้วก็ลบ สาม เอ็กซ์ อีลบสาม dx เนาะ เห็นไหม เราย้ายขึ้นมาด้านบนเป็นตัวนี้ เราย้ายขึ้นมาด้านบนเป็นตัวนี้เนาะ อืม จากนั้นเราก็ทำการ integrate เลย สอง เอ็กซ์ กำลังลบสาม เราก็เอาเลขชี้กำลังบวกหนึ่งเข้าไป ลบสามบวกหนึ่งก็เป็นลบสอง แล้วก็หารด้วยลบสอง ลบ สี่ เอ็กซ์ กำลังห้า ก็บวกหนึ่งก็เป็นกำลังหก แล้วก็หารหก แล้วก็บวก สาม เอ็กซ์ กำลังลบสอง ก็บวกหนึ่งก็เป็นกำลังลบหนึ่ง แล้วก็หารด้วย ถ้าเกิดมันมีตัวหารซ้อนด้วยกันอยู่ เราก็เขียนมันในรูปการคูณไว้ด้านล่างด้วยกันเนาะ แล้วก็ลบสาม ค่าคงที่ก็แค่เพิ่ม x จากนั้น integrate เสร็จก็บวกค่า c อ่ะตัดทอนเนาะ สองกับลบสองก็เหลือลบหนึ่งเนาะ อันนี้ สอง สอง สี่ สอง สาม หก อ่า มีตัดได้อีกตัดไม่ได้เนาะ อันนี้ก็เหลือเป็นลบ x กำลังลบสอง ลบ สอง x กำลังหกส่วนสาม อันนี้มันเป็นลบสองเนาะ ลบไปเจอกับบวกด้านบนก็เป็นลบ เป็นลบ สาม x กำลังลบหนึ่ง ลบ สาม x บวก สี่ ทีเนี้ยเลขชี้กำลังของเราอ่ะ มันยังเป็น อ่า ติดลบอยู่ มันจะไม่สวยเท่าไหร่ เราเลยทำให้มันเป็นบวกโดยการเอามันลงไปอยู่ด้านล่างเหมือนเดิมเนาะ ฉะนั้นมันจะกลายเป็นลบหนึ่งส่วน x กำลังสอง ลบ สอง x กำลังหกส่วนสาม อันนี้มันเป็นบวกอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องย้ายลงไปเนาะ เพราะว่าย้ายลงไปแล้วมันจะกลายเป็นลบ แล้วก็ลบสามส่วน x กำลังหนึ่งก็คือ x เฉยๆ แล้วก็ลบ สาม x บวกสี่ แค่นี้จบ เป็นอันเสร็จเนาะ อ่ะ ข้อต่อไป ข้อนี้เป็น x กำลังห้าคูณกับ สาม x กำลังสามลบหก ถ้าเจออย่างนี้มันเป็นรูปของการคูณเนาะ เรายังไม่สามารถอินทิเกรตได้ เราก็แค่กระจายคูณเข้าไปแค่นั้นเลย อ่ะ ฉะนั้นกระจาย x กำลังห้าคูณกับ สาม x กำลังสาม ก็กลายเป็น สาม x กำลังแปดเนาะ เพราะว่า หนึ่งคูณสามได้สาม x กำลังห้าคูณ x กำลังสาม ก็เอาเลขชี้กำลังบวกกันก็เป็นกำลังแปด แล้วก็ลบ หก x กำลังห้า ก็ลบหกคูณ x กำลังห้า ก็ลบ หก x กำลังห้าเนาะ จากนั้นอินทิเกรตเลย ก็เป็น สาม x แปดบวกหนึ่งก็เป็น เก้า แล้วก็หาร เก้า ลบ หก x กำลังห้า c บวกหนึ่งก็เป็นกำลังหก แล้วก็หารหก อินทิเกรตเสร็จก็บวกค่า c ตัดทอนได้ อ่ะ สาม หนึ่ง สาม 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 เก้า หก ตัดหก หายหมด ก็เหลือเป็น x กำลังเก้าส่วนสาม ลบ x กำลังหก บวก c เป็นอันเสร็จแค่นี้ อ่ะ ถ้าเจอในรูปการคูณเราก็กระจายให้เสร็จสรรพก่อนเนาะ ข้อนี้ อ่ะ เป็นรูปการคูณเหมือนกัน แต่เป็นการคูณพหุนามแบบสองก้อนเลย เราก็กระจายคูณแบบกระจายคูณพหุนามเลย ก็หน้าคูณหน้า หน้าคูณหลัง หลังคูณหน้า หลังคูณหลังอย่างนี้เลย ฉะนั้นมันจะกลายเป็น สี่ x กำลังสองคูณ สาม x ก็เป็น สี่ สาม สิบสอง เป็น สิบสอง x กำลังสามเนาะ เพราะว่านี่คูณกัน ต่อไปหน้าคูณหลัง สี่คูณลบสองก็เป็นลบ แปด x กำลังสอง อ่า หน้าคูณหมดแล้ว ต่อไปหลังบ้าง ลบ สี่ x คูณกับ สาม x ก็เป็นลบ สี่ สาม สิบสอง ก็ลบ สิบสอง x กำลังสอง ลบ สี่ x คูณกับลบสองก็เป็นบวกแปดเนาะ บวก แปด x dx อ่ะ จัดรูปรวมพจน์ซะหน่อย เป็น สิบสอง x กำลังสามลบ ลบแปดลบสิบสองก็ลบยี่สิบ x กำลังสองบวกแปด x dx แค่นี้อ่ะ จากนั้นก็อินทิเกรตเลย ก็เป็น สิบสอง x กำลังสามบวกหนึ่งคือกำลังสี่อ่ะ แล้วก็หารสี่ ลบยี่สิบ x กำลังสองบวกหนึ่งก็เป็นกำลังสามหารสาม บวกแปด x กำลังหนึ่งก็บวกหนึ่งก็เป็นกำลังสองหารสองแล้วก็บวก c ทีนี้ตัดทอนได้เนาะ สี่ สาม สิบสอง อันนี้สามกับยี่สิบก็ตัดไม่ได้เนาะ ก็สอง สี่ ตรงนี้ตัดเลย เป็น สาม x กำลังสี่ลบยี่สิบ x กำลังสามส่วนสาม บวก สี่ x กำลังสองบวก c แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้ว ข้อต่อไป เป็นส่วนทั้งหมดอย่างนี้ อันนี้เราสามารถจัดรูปได้สองแบบเนาะ ก็คือมันเป็นรูปของผลหารอยู่ เราไม่สามารถอินทิเกรตผลหารได้ สามารถทำจัดรูปได้สองแบบ อ่ะ แบบแรกเลย แบบแรกเลยก็คือแยกเศษแยกส่วนเนาะ แยกเศษแยกส่วนก็คือมันเป็นส่วน x ใช่ไหม เราจะแยกเป็นสองพจน์ลบกันอยู่ เพราะว่าอันนี้เป็นลบเนาะ มันจะกลายเป็น x กำลังสามส่วน x ลบ สี่ x กำลังสองส่วน x อย่างนี้ ซึ่งมันจะกลายเป็น อินทิเกรต x กำลังสองลบ สี่ x เฉยๆ เพราะว่าเห็นไหม เราหารกัน เราหารเหมือนกันหารกันเอาเลขชี้กำลังมาลบกัน เพราะฉะนั้น x กำลังสามหาร x กำลังหนึ่งก็ได้ x กำลังสอง x กำลังสองหาร x กำลังหนึ่งก็เหลือแค่ x กำลังหนึ่งเฉยๆ หรือจะทำแบบที่สอง แบบที่สองก็คือ เอ่อ ตบมันไว้ขึ้นมาด้านบนเนาะ อันนี้ขึ้นมาคูณด้านบน มันเป็นกำลังหนึ่งใช่ไหม ตบมาคูณด้านบน ก็จะกลายเป็น x กำลังลบหนึ่งคูณกับ x กำลังสามลบ สี่ x กำลังสอง dx อืม แล้วเราก็กระจายเข้าไปแบบที่เคยทำข้อก่อนหน้าเนาะ มันก็จะกลายเป็น x กำลังสองลบ สี่ x dx เหมือนเดิมเนาะ อ่ะ ฉะนั้นเราจัดรูปได้แล้ว เราอินทิเกรตได้เลยเนาะ อินทิเกรต x กำลังสองลบ สี่ x dx เนาะ อ่ะ ฉะนั้นอินทิเกรตแล้วก็จะกลายเป็น x กำลังสามส่วนสาม ลบ สี่ x กำลังสองส่วนสองบวก c ก็ตัดสักหน่อยก็เป็น x กำลังสามส่วนสาม ตัดตัดเหลือสอง ลบ สอง x กำลังสองบวก c แค่นี้เสร็จแล้ว ข้อนึงเราใช้เวลาน้อยมากถ้าเราทำเป็นเนาะ อ่ะ ข้อต่อไปเลย ข้อนี้ก็จะเลขแปลกๆหน่อย แต่ก็ทำได้เนาะ อ่ะ ก็ integrate เลยเนาะ ก็ integrate เอ่อ สาม x กำลังหนึ่งส่วนสองเนาะ กำลังหนึ่งส่วนสองใช่ไหม เราบวกหนึ่งเข้าไปก็คือบวกสองส่วนสอง มันก็จะกลายเป็นกำลังสามส่วนสอง จากนั้นเราก็หารด้วยสามส่วนสอง อีกทีหนึ่งเห็นไหม เรามีตัวส่วนอยู่แล้วเราเขียนไว้เหมือนเดิม ส่วนไอ้ตัวที่เราเอามาหารเพิ่มเราก็แค่เขียนมันในรูปการคูณไว้ในด้านล่างเหมือนกัน เนาะ บวกด้วย สอง x กำลังสามบวกหนึ่งก็เป็นกำลังสี่ แล้วก็หารสี่ มีส่วนอยู่แล้วก็เขียนในรูปการคูณไว้ x กำลังสาม x สาม x กำลังสองก็เป็นกำลังสามแล้วก็หารสาม แล้วก็บวกสี่ ค่าคงที่ก็แค่เติม x จากนั้นอินทิเกรตเสร็จใส่ค่า c อ่ะ อันนี้ตัดทอนได้เนาะ สองตัดกับสองได้ พอเสร็จปุ๊บมันจะเหลือเป็นสามส่วนสาม เราก็ตัดกัน อ่ะ อันนี้สอง หนึ่ง สอง สอง แล้วก็ตัดเอาไว้ และอันนี้ก็ตัด ตัด เนาะ มันก็เหลือเป็น x กำลังสามส่วนสอง บวก x กำลังสี่ ด้านล่างเนาะ มันเหลือสามคูณสองก็เป็นหก ลบ x กำลังสามบวก สี่ x บวกสี่ แค่นี้เป็นอันเสร็จเนาะ แค่เราคิดเลขให้ถูกจัดรูปอะไรอย่างเงี้ยให้เป็นมองแล้วมันไม่งง มันจะดูเยอะๆหน่อยแต่ถ้าเราทำได้จะง่ายเนาะ อืม ต่อ อ่ะ ข้อนี้แล้วกัน เจอราก เราก็ต้องใช้สมบัติการเปลี่ยนรากเป็นเลขยกกำลังเนาะ จากสมบัติที่ว่ารากที่ n ของ a จะเท่ากับ a กำลังหนึ่งส่วน n ใช่ไหม ฉะนั้นเราใช้สมบัติข้อนี้เลยเนาะ มันก็จะกลายเป็น อินทิเกรต สี่ รากที่สามของ x ก็คือ สี่ คูณ x กำลังหนึ่งส่วนสาม บวก สาม คูณรากที่สองของ x กำลังสาม มันก็คือ x กำลังสามส่วนสองนั่นแหละ เพราะว่ามันคือ x กำลังสาม แล้วก็ครอบด้วยรากที่สองใช่ไหม มันก็คือ x กำลังสามทั้งหมดกำลังหนึ่งส่วนสอง กำลังซ้อนกันเอามาคูณกัน ก็เป็น x กำลังสามส่วนสอง ลบ root x ก็คือ x กำลังหนึ่งส่วนสอง แล้วก็บวกสี่ dx อ่ะ เราก็อินทิเกรตเลย ก็เป็น สี่ x กำลังหนึ่งส่วนสามบวกหนึ่งเนาะ ก็คือบวกสามส่วนสามเข้าไป ก็เป็นกำลังสี่ส่วนสาม แล้วก็หารด้วยสี่ส่วนสาม บวก สาม x กำลังสามส่วนสอง สามส่วนสองบวกหนึ่งก็คือบวกสองส่วนสองเข้าไป ก็เป็นกำลังห้าส่วนสอง แล้วก็หารด้วยห้าส่วนสอง แล้วก็ลบ x กำลังหนึ่งส่วนสอง กำลังหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งเข้าไปก็กลายเป็นสามส่วนสองเนาะ แล้วก็หารด้วยสามส่วนสองอีก อินทิเกรตสี่ค่าคงที่ก็เป็น สี่ x บวกสี่ อย่าลืมบวก c ทุกครั้งเนาะ ทีนี้มันเป็นเศษส่วนซ้อนทำไง เป็นเศษส่วนซ้อนให้เราตบตัวส่วนของที่เป็นตัวส่วนอีกรอบนึงเนาะ ก็คืออันนี้เป็นเศษ อันนี้เป็นส่วนใช่ไหม ถ้าเกิดตัวส่วน ตัวส่วนมันเป็นเศษส่วนอีก เราจะตบตัวส่วนของไอ้ตัวส่วนเนี้ยขึ้นไปคูณด้านบนเนาะ ไม่งงนะ มันจะกลายเป็น สามคูณ สี่ x กำลังสี่ส่วนสาม แล้วก็หารสี่อย่างนี้ อ่ะ ฉะนั้นนี้เหมือนกัน ตบสองขึ้นไป มันจะกลายเป็น สาม x กำลังห้าส่วนสองส่วนด้วยห้า เฮ้ย ต้องไปคูณด้านบน ลืมเขียน ย้ายก่อนนะ อ่ะ เป็นอย่างนี้เนาะ ปึ๊บ อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน ตบสองขึ้นไป ก็เป็น สองคูณสามอีก สองคูณ x กำลังสามส่วนสองหารสาม แล้วก็บวก สี่ x บวก c จัดรูปซะหน่อย อันนี้ตัดกันเนาะ ตัดตัดได้ อ่า มีตัดกันได้ไหม อ่า ตัดไม่ได้ละ อ่ะ ก็คูณกันให้เสร็จสรรพ ก็เป็น สาม x กำลังสี่ส่วนสาม บวก สองคูณสาม ก็เป็น หก x กำลังห้าส่วนสอง ทั้งหมดส่วนห้า ลบ สอง x กำลังสามส่วนสอง ทั้งหมดส่วนสาม บวก สี่ x บวก c อ่ะ ประมาณนี้เนาะ นี่ หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจหลักการอินทิเกรตเบื้องต้นเนาะ โจทย์อีกข้อนึงก็ทิ้งไว้ให้ลองทำเองได้แล้วกันเนาะ ทุกคนอยากทำ ก็วันนี้ก็แค่